สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกบุญ แชนแนล วันนี้แอดมินจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ คุณคือผู้ที่มีวาจาสิทธิ์และมักจะเป็นจริงค่ะ แต่ก่อนจะไปรับฟังฝากคุณผู้ฟังทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะ หากคุณเป็นคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ มีเรื่องสำคัญที่คุณจะต้องรับรู้เกี่ยวกับตัวเองเอาไว้ นั่นก็คือ คุณเป็นบุคคลที่มีวาจาสิทธิ์ เป็นคนที่สามารถจะสั่งอะไรก็ได้ จะต้องมีสติในการพูดจาออกไป ซึ่งมันเป็นบุญหรือเป็นบาป มันจะสร้างชีวิตคุณให้ดีขึ้น หรือจะทำให้ชีวิตของคุณนั้นเลวร้ายลง อยู่ที่ปากของคุณค่ะ ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นผู้ที่สวรรค์ส่งมาเกิด เพื่อที่จะมาชะล้างชดใช้เวรกรรม และให้มาสักสมบารมี ฟื้นฟูศาสนา ให้เจริญงอกงามขึ้นไป ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ หากคุณมีความปรารถนาที่จะใช้วาจาสิทธิ์ของตนมาเสกให้ชีวิตของคุณ ให้ประสบความสุข ความสำเร็จ ขอให้คุณตั้งใจฟังให้ดี และปฏิบัติตัวอย่างเคร่งครัด แล้วชีวิตของคุณนั้นจะดีขึ้นได้อย่างง่ายดายค่ะ เพราะมันเป็นเรื่องที่เหมือนกับว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่หลายคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ เมื่อปฏิบัติจริงแล้ว ก็ทำได้จริง หลายคนได้ยืนยันว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะคะ หากคุณเป็นคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ขอให้คุณตั้งจิต ตั้งสมาธิให้ดี ตั้งใจฟังเรื่องราวต่อไปนี้ เพื่อที่จะพัฒนาชีวิตของคุณให้ดีขึ้น ง่ายๆดังนี้ค่ะ หากคุณคิดจะใช้วาจาสิทธิ์เสกชีวิต อันดับแรก คุณต้องมีต้นทุนก่อน นั่นก็คือ คุณต้องมีบุญบารมี วิธีสร้างบารมีคืออะไร ต้องทำอย่างไร วิธีสร้างบุญบารมีไม่ใช่เรื่องยาก ก่อนอื่น เราต้องมาทำความรู้จักกันก่อนค่ะว่า บุญคืออะไร บุญก็คือความดี คือความสุข ส่วนบารมีก็หมายถึงคุณความดี ที่บำเพ็ญเพียรมาอย่างยิ่งยวด เพื่อให้บรรลุจุดหมายอันสูงสุด วิธีสร้างบุญบารมี หรือที่ตั้งแห่งการทำบุญในพระพุทธศาสนานั้น ก็มีอยู่สามขั้นตอน ก็คือการให้ทาน การรักษาศีล และการภาวนา ซึ่งจะนิยมเรียกกันว่า ทาน ศีล ภาวนา ซึ่งการให้ทานนั้นเป็นการสร้างบุญที่เป็นเบื้องต้นจะได้บุญที่น้อยที่สุดในการทำบุญทั้งสามขั้นตอนซึ่งไม่ว่าคุณคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือจะทำทานมากแค่ไหนก็ไม่มีทางที่จะได้บุญไปมากกว่าการรักษาศีลและถึงคุณจะรักษาศีลได้เคร่งครัดมากเท่าไหร่ก็ไม่มีทางจะได้บุญไปมากกว่าการเจริญภาวนาไปได้ดังนั้นการเจริญภาวนาจึงเป็นการสร้างบุญบารมีที่มีกำลังสูงสุดค่ะซึ่งการให้ทานนั้นจะมีองค์ประกอบที่จะสร้างบุญบารมีได้มากหรือน้อยมีอยู่สามประการก็คือประการที่หนึ่งวัตถุที่ให้ทานนั้นต้องบริสุทธิ์คือเป็นของที่หามาได้ด้วยความบริสุทธิ์ค่ะประการที่สองคือเจตนาในการให้ทานก็จะต้องบริสุทธิ์ซึ่งจะแบ่งเป็นสามระยะก็คือระยะก่อนที่จะให้ทานคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือต้องเต็มใจมีจิตสมณะร่าเริงที่อยากจะให้เต็มใจที่จะให้และยินดีที่จะให้ค่ะระยะต่อมาคือระยะที่กำลังลงมือให้ทานก็คือต้องมีจิตสมณะร่าเริงยินดีเบิกบานในการที่ตนกำลังให้ทานคนอื่นนั้นและระยะสุดท้ายคือหลังจากที่ให้ทานไปแล้วหลังจากนั้นก็ดีนานมาก็ดีเมื่อทบทวนเมื่อใดคุณก็จะมีจิตที่สมณะร่าเริงเบิกบานยินดีในการให้ทานนั้นๆและประการที่สามก็คือเนื้อนาบุญจะต้องบริสุทธิ์คำว่าเนื้อนาบุญในที่นี้ก็ได้แก่บุคคลผู้รับทานของผู้ทำทานนั่นเองค่ะนับว่าข้อนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดถึงแม้ข้อหนึ่งและข้อสองแม้ทานจะงามบริสุทธิ์ครบถ้วนแล้วบริสุทธิ์พร้อมกับสามระยะแต่ถ้าตัวผู้ที่รับการทำทานเป็นคนไม่ดีไม่ใช่ผู้ที่เป็นเนื้อนาบุญที่บริสุทธิ์เป็นเนื้อนาบุญที่เลวที่ทำไปนั้นก็จะไม่ผลิดอกออกผลหากคนที่รับการให้ทานนั้นเป็นผู้ที่มีศีลมีธรรมสูงก็ย่อมเป็นเนื้อนาบุญที่ดีทานที่เราได้ทำไปก็เกิดผลบุญมากหากผู้รับการให้ทานเป็นผู้ไม่มีศีลธรรมผลของทานก็ไม่เกิดขึ้นคือได้บุญน้อยแต่ก็ตามการให้ทานที่ได้บุญมากที่สุดก็ได้แก่ธรรมทานเพราะการให้ธรรมทานคือการเทศนาสั่งสอนธรรมะตลอดถึงการพิมพ์หนังสือธรรมะแจกเป็นทานเพื่อช่วยให้ผู้อื่นที่ยังไม่รู้และรู้เป็นผู้ที่รู้อยู่แล้วให้ได้เข้าใจมากยิ่งยิ่งขึ้นเป็นเหตุให้ผู้ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิได้กลับใจ มาเป็นสัมมาทิฏฐิ มีการชักจูงให้เขามารักษาศีล ปฏิบัติธรรม จนเข้าถึงขั้นมรรคผลนิพพานได้ในที่สุด ซึ่งเป็นหน้าที่อย่างหนึ่งของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะคะ ในการที่จะทนุบำรุงรักษาพระพุทธศาสนา และช่วยเหลือผู้ที่เป็นทุกข์นั้นได้พ้นทุกข์ ซึ่งเป็นมหาทานได้เหมือนกันค่ะ หรือแม้แต่กระทั่งการแชร์ธรรมทานในคลิป YouTube ก็ถือว่าเป็นการให้ธรรมทาน เป็นบุญกุศลอย่างหนึ่งได้เหมือนกัน ดังนั้นหากคุณอยากได้บุญได้กุศลบารมี คุณก็สามารถที่จะแชร์คลิปนี้ไปให้ผู้ที่ไม่รู้ ได้รู้ แบบนี้ก็ถือว่าเป็นกุศลอย่างหนึ่ง เป็นการทำบุญบารมีอีกอย่างหนึ่งค่ะ แต่ถึงแม้ว่าเราจะทำทานอย่างไร ทานนั้นก็ไม่สามารถที่จะสู้กับการรักษาศีลได้ ศีลนั้นเป็นการทำบุญบารมีที่สูงกว่าทานนะคะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟังนะคะ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านร่ำรวยสุขภาพ มีความสุขทุกๆท่าน หากว่าคุณผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ